สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับมีกิจกรรมเข้ามานะครับ ก็เป็นกิจกรรมจับแมลงนะครับ ก็ตัวกิจกรรมนะครับ ก็จะแจกของรางวัลนะครับ ในส่วนของตาข่ายบอลแมลงแล้วก็ผลไม้แมลงนะครับ ก็มีทั้งภารกิจจับแมลงแล้วก็แข่งจับแมลงนะครับ ก็ ในส่วนของภารกิจแมลงนะครับ ก็ให้เรานะครับเข้าไปจับ ตามจำนวนรอบนะครับ แล้วก็ล็อกอินนะครับ ส่วนแข่งจับแมลงนะครับ ก็เป็นการล็อกอินต่อเนื่องนะครับ ก็ล็อกอินครบทุกวันนะครับ ก็จะได้ทั้งตาข่ายบอลแมลง ผลไม้แมลงนะครับ ก็ตัวกิจกรรมนะครับ ก็อยู่ที่จำกัดการเล่นนะครับ ก็เข้าไปที่แข่งจับแมลงนะครับ ก็เปิด สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ก่อนจะจับแมลงนะครับ ผมแนะนำว่าให้หาคู่รักก่อนนะครับ เพื่อทำภารกิจคู่รักนะครับ ถ้าเราไม่มีนะครับ เวลาเราจับแมลงนะครับ มันก็จะไม่ได้รับ quest ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ quest ในส่วนนี้นะครับ จะไม่มีนะครับ ถ้าเราไม่มีคู่นะครับ เราไม่ได้แต่งงานกัน ก็แนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นทุกคนนะครับ ที่จะจับแมลงก็แนะนำว่าให้หาคู่มาก่อนนะครับ ในส่วนของ quest ก็จะมีในส่วนของจับแมลงนะครับ จับเต่าทองแล้วก็จับด้วงนะครับ ตามจำนวนรอบจำนวนตัวนะครับ ก็ quest ครบ quest นะครับ ครบสาม quest นะครับ ก็จะได้รับหนึ่งร้อยเพชรนะครับเจ็ด quest ก็รับผลไม้แมลง สองนะครับ ครบสิบสาม quest นะครับ ก็เสกกุญแจเงินนะครับ quest ครบสิบหก quest นะครับ ก็รับ กุญแจทองและก็ฉายานะครับ นักจับแมลง ก็อาวุธนะครับ แนะนำว่าเป็นอาวุธมุมสูงนะครับ อาวุธอะไรก็ได้นะครับที่มีมุมค่อนข้างสูงไม่ว่าประทัดดาบหรืออะไรก็ได้นะครับ ก็จะเล่นง่ายนะครับ ในส่วนของ อัพนะครับ อัพควรอัพ item ที่สามารถ ไม่ใช่ item สิ ควรอัพ ที่กิลอะครับ ที่มันทำให้เดินได้ระยะไกลครับ ควรอัพเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันต้องเดินไกลนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ ถ้าในกรณีที่จับ ทีละครั้งนะครับ ก็แนะนำว่าจับ หนึ่งตานะครับ หนึ่งรอบก็หนึ่งตาข่ายนะครับ ในส่วนของถ้ามีบอสนะครับ ก็แนะนำว่าจับสามรอบนะครับ จับสาม turn ก็ในส่วนของร้านค้านะครับ ก็จะมีในส่วนของไข่สัตว์เลี้ยงตำนานนะครับ อันนี้สำคัญนะครับสำหรับผู้เล่นที่ ไม่อยากได้ปราดนกงูนะครับ ก็แลกเป็นไข่ได้นะครับ เพื่อนๆที่มีขาดสัตว์เลี้ยงนะครับตำนาน หนึ่งถึงห้า เศษนะครับ หรือขาดกี่เศษก็ตามนะครับ ก็แลกได้นะครับ ก็ใน ไข่นะครับ ก็จะมีในส่วนของเซริล เปียโก ซูซาคุ เกนบุ และราชาไดโชนะครับ ก็รอบนี้ก็จะเป็น ปราดนกฮูกครับ ปราดนกฮูกก็ skill นะครับ เป็น skill หมู่นะครับ คล้ายๆกับ Snow Queen นะครับ แต่มันไม่ใช่แข่งนะครับ แต่ก็แรงอยู่ ก็จะมีในส่วนของ King Slime เศษกุญแจเงิน เศษกุญแจทอง แอปเปิล คริสตัล หินธาตุถ่าน หินเลเวลหนึ่ง แล้วก็โกนะครับ ก็เป็น item ที่ ใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ในส่วนของตาข่ายนะครับ สามารถซื้อได้นะครับ แปดสิบ เพชรได้สองชิ้นนะครับ บอลแมลงครับ ห้าสิบ เพชรต่อหนึ่งชิ้น แล้วก็ ผลไม้แมลงครับ หนึ่งชิ้นนะครับ สามสิบหก เพชร ก็จะ มีแมลงนะครับ เกิดเรื่อยๆนะครับ มีทั้งต่อทองแล้วก็ผีเสื้อนะครับ ก็ในส่วนของการจับนะครับ ก็ผมแนะนำว่าถ้าเอาคะแนนครับ ให้จับแถว ต่อทองนะครับ เพราะว่าคะแนนผีเสื้อจะได้เยอะกว่าต่อทองนะครับ ก็ได้สูงสุดนะครับ ที่เคยจับได้ก็หก หกสิบแปดนะครับ แต่ยากครับ ก็เอาแค่ห้าสิบกว่า ห้าสิบสองพอนะครับ ห้าสิบกว่าๆครับ ก็โอเคแล้วครับ ก็แนะนำว่าให้จับ หนึ่งรอบนะครับ หนึ่งตาข่ายนะครับ แนะนำอันนี้คือโคตรดีเลยครับ จะได้ไม่เปลืองนะครับ ก็รอบละยี่สิบเหรียญนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ส่วนในกรณีที่อยากได้ คะแนนเยอะๆ อยากได้เหรียญเยอะๆนะครับ ก็แนะนำว่าให้กดผลไม้แมลงนะครับ ก็เมื่อเรานะครับ จะจับอีกรอบนะครับ มีคูลดาวน์นะครับ ประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ จับใหม่ครับ ก็กิจกรรมนะครับ ก็อยู่เป็นเวลา เจ็ด วันนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เจ็ด วันอยู่ ทยอยจับก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบ ค่อยจับวันที่ ห้า หก ก็ได้นะ เพราะว่า เรามีตาข่ายเยอะครับ จากกิจกรรมนะครับ ก็ยิงประมาณนี้ครับ ให้ผีเสื้อตัวนี้ครับ หายไปด้วยครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้ครับ มุมนี้ เอียงนิดหน่อย ลอดช่องตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ไปหาเต่าทองเลยครับ นี่ครับ แล้วก็รอบเทิร์นที่สามนะครับ ก็ใช้บอลแมลงเลยครับ ก็บอลแมลงนะครับ ไว้จับด้วงอย่างเดียวนะครับ ไม่แนะนำว่าให้จับแมลงนะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับ ก็ตัวตาข่ายนะครับ ไม่สามารถจับด้วงได้นะครับ ก็ เล่นไม่ยากครับ โหมดจับแมลงครับ แต่ ถ้ามีตาข่ายน้อยๆนะครับ มันค่อนข้างเปลืองเพชรนะครับ มันใช้เพชรค่อนข้างเยอะนะครับ ผมแนะนำว่าให้เก็บเพชรไว้ดีกว่าครับ ก็เล่นตามกิจกรรมนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ก็ เก็บผีเสื้อกับด้วงครับ หรือเต่าทองนะครับ ครบตามจำนวนครับ ก็จะได้ตาข่ายกลับมาครับ นี่ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถ้ามีคู่รักครับ ก็ในส่วนของลำดับนะครับ ก็จะมีรางวัลด้วยครับ รางวัลที่หนึ่งครับ ลำดับที่หนึ่งครับ ก็จะได้พันเพชรครับ แสนทองแล้วก็ฉายาครับ ผีเสื้อราตรีนะครับ ลำดับที่สองครับ แปดร้อยแปดสิบแปด เพชรครับ แปดหมื่นทองแล้วก็ฉายาครับ นักจับแมลง ที่สามนะครับ หกร้อยหกสิบหก เพชรครับ ห้าหมื่นทองแล้วก็ฉายานักจับแมลงเหมือนกันครับ ก็ สี่ถึงสิบ นะครับ สามร้อยสามสิบสาม เพชร สามหมื่นทอง แล้วก็ สิบเอ็ดถึงห้าสิบ นะครับ สองหมื่นทอง ก็ ที่ดีก็คือฉายานะครับ ฉายาสวยมากครับ ก็ที่หนึ่ง โอ้โห ปาไป ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คะแนนนะครับ มีกิลเราไหม ก็รอบนี้ยังไม่เอานะ โอ้โห นี่ครับ มีครับ มีใครอีก เพื่อนนะครับ อ๋อ นี่ไง โอ้ นี่ไงเพื่อนเรา โอ้ยติดอยู่หลายคนอยู่ โอ้ นี่ โอ้ เราที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครจับกันมากนะครับ ก็คะแนนอาจจะอยู่ท็อป ห้าสิบ นะครับ แต่ต้องรอดูวันที่ ห้าหก นะครับ เดี๋ยวลำดับก็ตกแล้วครับ เพราะว่าเราไม่เน้นจับครับ รอตัวดีๆครับ หรืออาจจะเอาตัวซ้ำๆครับ ก็ ในส่วนของแมลงนะครับ ก็มีไม่เยอะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตในส่วนอื่นกันบ้างครับ ก็ รู้สึกว่าในร้านค้านะครับ ก็มีไอเทมเข้ามาขายนะครับ ก็ถือว่าดีครับ เพราะว่า แรงก็ใกล้จบซีซั่นแล้วนะครับ โอเค ถอยหลังนิดนึง ประมาณนี้ ปั๊บ นี่ กดข้ามครับ ห้ามกดออกนะครับ ถ้ากดออกไม่ได้นะครับ เคยพลาดมา หนึ่งถึงสอง รอบนะครับ ก็กดออกครับ ไม่ได้เหรียญครับ ก็ขาดทุนเลย ก็อัปเดตร้านค้ากันบ้างครับ ในส่วนของร้านค้านะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีในส่วนของ แพ็คเลือกสัตว์ขี่นะครับ ก็กล่องละ สี่ร้อย เพชรนะครับ แลก เลือกได้หนึ่งชิ้นนะครับ ก็ข้างในนะครับ มีไบเกอร์ครับ เลื่อนหิมะนะครับ แล้วก็อาชาเพลิงนะครับ ก็ใครที่ขาดนะครับ เศษสัตว์เลี้ยงนะครับ ห้าถึงสิบ เศษครับ แนะนำว่าให้ซื้อนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าได้เป็นตัวมาแล้วครับเศษเอามาตีบวกมันหาง่ายครับ เอาแอปเปิลไปแลกได้ครับ ก็ในซีซั่นนี้ครับ rank ก็ถ้าใครมาซีซั่นที่สองของ rank นะครับ ก็ไม่สามารถแลกเลื่อนได้ครับ แต่ถ้าใครอยากได้เลื่อนนะครับ เลื่อนหิมะ ก็แนะนำว่าให้แลกได้ครับตอนนี้ครับ แล้วก็ มาซื้อในส่วนของแพ็คนะครับ แพ็คสัตว์ขี่ครับ ห้ากล่องครับประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน เพชร ก็ได้สัตว์ขี่ไปใช้นะครับ ถ้าใครขาดอาชาเพลิงนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ถ้าซื้อหมดนี้ครับก็ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น เพชรครับ ก็ได้เป็นตัวเลยครับ ถือว่าค่อนข้างแพงนะครับเพชร ถ้าใครเอา เป็นตัวคือไม่ค่อยคุ้มครับ แต่ถ้าเอาเป็นเศษนะคุ้มกว่าครับ ถ้าในกรณีที่ขาดเล็กๆน้อยๆครับ ห้าถึงสิบ เศษนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับ ก็ มีในส่วนแพ็คประกาศขาวนะครับ คริสตัลนะครับ แล้วก็แพ็คตะขี่ครับ ประมาณนี้ครับ กับที่เข้ามาในร้านค้านะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ มันก็เวียนแบบนี้ครับ สัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงอาวุธ อาวุธอาจจะนานสักหน่อยนะครับ ก็เวียนอยู่แบบนี้ครับ กิจกรรมแลกเศษ สัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยากให้เอาสัตว์เลี้ยงใหม่เข้ามานะครับ ตอนนี้ก็อยากจะ เล่นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ